เอามามาต้องชนะแล้ว
ไอเชี่ยเมื่อกี้คือแบบช็อกมากอะหมอทำเหี้ยอะไรอยู่อะ
มันยิงไม่โดนมันยิงแล้วมันยิงไม่โดนหมดแม็กเลย
เหี้ยหมออะไรกับหมอมันไอ้สัตว์เว้ย เหี้ยเหมือนกันเลย
Bomb buddy out.
อยู่ซีอยู่ซี
ไอ้เหี้ย ต้องถอยว่ะ
มันอยู่ซีมันอยู่ซี
เข้าซีเข้าซี
มันโดนหุ่นยนต์
Enemy spotted. Remove. Fire in the hole!
โอ้เชี่ยยิงมันดิ
Here comes the party!
Last player standing.
โอ้โหไม่ตาย โดนไปร้อยยี่สิบ
เหี้ยไอ้เหี้ยตามเมื่อกี้แม่งชนะฟรีสัตว์เอ้ย
Satchel out. Satchel out.
ชนะฟรีไม่เอา
มีตัวหนึ่งนะพี่
กูนี่ไม่รู้จะพูดไงเลยโอ้โห
The hunt begins.
หลังที่เปิดอันตีมา อ้าวไม่เข้าอ่ะ
One enemy remaining.
มีอีกตัวอีกตัว
You will not kill my ally!
One enemy remaining.
วู้เอ็ดไปดินี่ไงเก็บห้าไงล่ะ
สวย
ไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายด้วย
<laughs> เย็ดเคไปชุบให้กูเก็บเอ็ดเฉยเลย
ไอ้เหี้ย เว้ย ถ้าถ้าจริงๆถ้าเมื่อกี้แบบไม่มีของสองขึ้นมานะบอกเลย
อืมไอ้นี่แล้วนะพี่มันอัปเดตใหม่แล้ว
report หมออ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัส
เศษมันอัปเดตใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมวะ
โอ้โห
อัปเดตมาแล้วต้องเก็บปืนเอง
เอาพี่ แฮปปี้แฮปปี้เกมเมอร์พี่ทำอ่าปลดล็อก accessory ของเองได้แล้วนะห้าตัวนะคะ ทำได้แล้วนะคะ <laughs> โอเคนะ
ดีใจครับแรงเขาดีใจ
เออน้องมันขอมาแบบพี่เก็บเอ็ดให้ดูหน่อยว่าได้เลยว่ะเย็ดเคของจริง
เปิดบัตรไปเจ็ดอะ
เออได้เห็นว่ะเย็ดเค
แล้ววันนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดลงไฮไลท์ที่หลังครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะพอดีว่าพี่
นอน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 
stream ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับแฮปปี้ถ้าแฮปปี้จะมาดูนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม
นี่เขาสัญญาว่าจะมาเขา